ใครที่มองหาที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่ใกล้กรุงเทพทะเลแล้วไม่วุ่นวายที่นี่เลยครับ
ติด ต้อง
Mollusc Glamping วิลล่าเปิดใหม่สุด exclusive พักไม่เหมือนใครสไตล์
ที่
glamping วิวทะเล
กับ
180 องศาพร้อมกิจกรรมทางน้ำหาด
มา ที่
EOD สัตหีบ Mollusc Glamping เขาโดดเด่นด้วยพื้นที่ที่กว้างขวางห้องพักเป็นลักษณะบ้านแฝดที่มีดีไซน์โมเดิร์นเป็นสัดส่วนระหว่างห้องนอนกับห้องนั่งเล่น
โม ห้อง แยก
ในส่วนของห้องนอนด้านหน้าเป็นกระจกบานใหญ่เต็มบานเพื่อนๆสามารถเปิดรับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่แล้วเพลิดเพลินวิวทิวทัศน์ได้จากบนเตียงนอนเลยครับส่วนอีกห้องหนึ่งจะเป็นห้องนั่งเล่นจัดเตรียมโซฟาไว้สำหรับนั่งดูทีวีพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นครับแล้วไม่ต้องกังวลเรื่องอากาศร้อนนะครับเพราะเขามีแอร์ให้ทั้งสองห้องครับสำหรับห้องน้ำเขาจะแยกไว้อยู่ด้านหลังแยกโซนเปียกโซนแห้งสะอาดครับแล้วที่พลาดไม่ได้เลยคือโซนหน้าบ้านที่มีอ่างไว้แช่ตัว
ครับ ให้ ที่ ที่ พร้อม แล้ว มี แล้ว ให้ได้ผ่อนคลายริมทะเลแบบชิล
ดื่มด่ำบรรยากาศริมทะเลได้อย่างเต็มที่ แล้วยังมีชุดโต๊ะแคมปิ้งสำหรับนั่งปาร์ตี้กับครอบครัวหรือเพื่อนๆในมื้อเย็นก็ได้ครับ
ๆไว้ และที่พักก็มีอุปกรณ์เตาย่างให้ด้วยครับ
สำหรับมื้อเช้าก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะที่นี่มีบริการอาหารเช้าให้เป็นข้าวต้มผลไม้และก็โยเกิร์ตครับแล้วนอกจากนี้ที่พักยังมีกิจกรรมทางน้ำให้เราเล่น surfboard กับ
ฟรี แล้ว เป็น
SUP board ลงเล่นตรงทะเลหน้าบ้านได้เลยครับโดยรวมแล้วผมให้
ลง
Mollusc Glamping เป็นที่พักที่ตอบสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายใกล้กรุงเทพแล้วได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เชื่อเลยว่าถ้าทุกคนได้มาพักแล้วจะกลับไปพร้อมกับความประทับใจอย่างแน่นอนครับ
โจทย์